อ่านะครับสำหรับวันนี้ครับเรามาเตรียมจัดส่งนะครับรถขุดนะครับหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาดนะครับสามตันนะครับยี่ห้อ KOBELCO รุ่นนะครับ SK สามสิบนะครับ SR ซึ่งสินค้านะครับรายการนี้เป็นรถไซส์ขนาดสามตันนะครับที่เป็นแบรนด์นะครับที่มีลูกค้านะครับหมายมองเยอะพอสมควร แต่สินค้านะครับรายการนี้นะครับก็น่าเสียดายนะครับลูกค้าท่านนี้จองมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับแล้วก็ให้เรานะครับคือเก็บงานเช็คระบบนะครับตามเงื่อนไขนะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็รวมถึงบริการจัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้เราเตรียมจะส่งมอบไปแก่ลูกค้านะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับลูกค้านะครับมีจุดประสงค์นะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้ไปใช้งานเกี่ยวกับเพศงานส่วนตัวนะครับอ่าเป็นงานคู่กับธุรกิจลูกค้าก็จะเป็นพวกสายงานก่อสร้างประมาณนะครับสินค้าตัวนี้ที่จะไปอยู่นะครับแล้วก็สเปคทุกอย่างนะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาดสามสูบหัวฉีดระบบเล็กระบบระบายความร้อนนะครับด้วยหม้อน้ำนะครับส่วนระบบปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็นโฉม control สั้นนะครับสั่งการโดยระบบน้ำมันนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์เป็นกึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกซึ่งสินค้านะครับคือรายการนี้นะครับคือเราก็จะมีการทำสีเก็บงานเช็ครั่วเช็คซึมเช็คนู่นเช็คนี่นะครับรวมไปถึงเปลี่ยนโซ่ให้ใหม่นะครับปรุงกีใหม่เลยนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ผมจบกับลูกค้าไปนะครับในราคาเพียงแค่ สามแสนนะครับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ท่านใดนะครับคือสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการรถขุดนะครับหรือเรื่องอะไรนะครับหรืออาการรถท่านมีปัญหาสามารถปรึกษาที่เราได้นะครับทุกองค์ประกอบนะครับคือทุกรูปแบบเลยนะครับสามารถปรึกษาที่เราได้ทั้งหมดนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ครับผมอนุชานะครับลุงเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ